ครับคุณผู้ชมวันนี้จะรีวิวอาหารสั่งผ่านแอป Delivery วันนี้เราสั่งผ่านค่ายหมีสีชมพูครับเยอรมัน Food Panda นะครับ วันนี้นะครับ วันที่ 16 พฤศจิกายน 2567 นะครับเราใช้คำสั่งเราใช้ส่วนลด Save 60 ได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ Save 60 เนี่ยเขาจะให้คนละ 2 ครั้งนะครับเพราะต่อโปรโมชั่นให้นะครับ 16 พฤศจิกายนถึง 30 พฤศจิกายนนะครับสั่งเกิน 139 ลด 60 บาทนะครับ วันนี้เราสั่งสนใจร้านนี้ครับก๋วยเตี๋ยวเรือกากหมูอยุธยา (ตึกยงเจริญ) นะครับ ราคาปกติร้านนี้ 55 บาทครับร้านให้ส่วนลดนะครับ ส่วนลดถ้าส่วนลดแบบจัดส่งฮะร้านลดให้ 10% แล้วเราก็ใช้โค้ดแพนด้าลดได้อีกนะครับแต่ถ้าไป pick up เองเนี่ยมันได้ส่วนลดแค่ 20% ครับมัน ไปไปมามันดัน ส่วนลดแพงได้น้อยกว่าให้จัดส่งนะครับบางทีต้องคำนวณดูนะครับเบ็ดเสร็จแล้วจ่ายไปเท่าไหร่ครับ3ถุงนะครับ3ถุงค่าส่ง12 บาทนะครับ บางทีก็9บาทที่12 บาทสังเกตว่าถ้าเสาร์อาทิตย์เนี่ยค่าส่งจะแพงกว่าวันธรรมดาในช่วงเวลาเดียวกันนะลองเทียบดูครับ เบ็ดเสร็จจ่ายไป100 บาท 50 สตางค์ครับก็ตกถุงละ33 บาท33 บาทเท่าไหร่เอ่ย7 60 กว่าสตางค์นะครับมาดูกันครับของได้มาแล้วเป็นอย่างไร นี่นะครับคุณผู้ชม อันนี้ผมแกะให้มันฟีบๆได้ดูง่ายๆนะฮะก็ปริมาณเยอะดีครับเยอะพอสมควรนะครับก๋วยเตี๋ยวเรือไม่ใช่ชามน้อยนะครับลูกชิ้นให้มา3เม็ดนะครับเนื้อสดนะครับให้ประมาณ 5-6 ชิ้นครับนี่นะครับถือว่าโอเคอยู่นะครับอันนี้คือน้ำซุปนะครับน้ำซุปเยอะทีเดียวให้มานะครับถือว่าดีทีเดียวนะครับถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคาอยู่นะครับน้ำซุปรสชาติจะเป็นกลางๆนะครับไม่ได้เปรี้ยวเผ็ดหวานอะไรมากมายอ่อนๆนะครับกลางๆนะครับอยากกินรสชาติอะไรต้องปรุงเพิ่มเอานะครับนี่ก็ถือว่าโอเคนะครับร้านนี้ น้ำซุปหอมใช้ได้แต่ว่าไม่ได้รส ปิดปาร์ตเหมือนสไตล์ปอประทีปนะครับนี่ฮะ นี่เห็นไหมครับ ได้เยอะอยู่นะโอเคเลยนะครับร้านนี้ครับ ตอนแรกก็นึกว่าจะนิดเดียวโอ้ไหลไหลไหล <laughs> นะครับเราซื้อมา3ถุงเนี่ยครับ100กับอีก50 สตางค์เห็นไหมครับ ได้เยอะทีเดียวนะครับอันนี้เส้นใหญ่มันจะติดติดก็ได้ดูน้อยๆหน่อยน่าจะมีเนื้อเปื่อยนะไม่มีนะมีลูกชิ้นก็เนื้อสดนะครับนะฮะ อันนี้คือเราแกะชิมแล้วถุงจะแฟบๆนี้ฮะเพราะว่าไม่อยากรัดป่องนะฮะเก็บไว้ก่อนนะครับนี่ถือว่าน้ำซุปก็ให้เยอะนะครับดีเลยเราได้ไปเติมผักเติมเส้นเติมเครื่องเอา <laughs> นะฮะให้มันอิ่มนะครับกินกับข้าวก็ได้ถือว่าโอเคนะครับร้านนี้นะครับร้านนี้อยู่ตึกยงเจริญนะครับ ในแอปเขาเปิด24 ชั่วโมงแต่บางทีก็ไม่แน่ไม่นอนนะฮะแต่ส่วนมากก็จะเปิดนะร้านนี้นะครับก็เขาเป็นร้านอยู่ใต้ตึก คอนโดยงเจริญนะเคยผ่านไปอยู่นะครับ ถือว่าดีทีเดียวนะครับร้านนี้โอเคไม่แพงนะครับไม่แพงเท่าไหร่นะครับ55 บาทราคาปกตินะครับร้านให้ส่วนลด 10% นะครับในกรณีจัดส่งถ้า pick up เนี่ยจะได้ 20% นะครับแต่ว่าถ้า จัดส่งเนี่ยลด 10% แล้ว Panda ก็โค้ดลดซ้อนเข้าไปอีกครับ มันก็เลยได้ถูกลงนะครับ ถือว่าโอเคนะครับ นี่เขาก็ให้เยอะนะครับเอาโทษเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะ นี่นะครับลูกชิ้นนะครับลูกชิ้นก็นะฮะเม็ดนี้นะครับ ลูกชิ้นนะครับลูกชิ้น3เม็ด แล้วก็มีเนื้อสดนะครับ เนื้อสดนี่ผมเทใส่ไม่ได้เทใส่จานเทใส่หม้อรีวิว นะครับเพราะว่าต้องไปแบ่งคนอื่นด้วยฮะสั่งมาแล้วก็หารกันนะครับ แต่เอามารีวิวก่อนนะเนื้อสดไม่ได้หมักนะครับ เหมือนเนื้อสดหั่นๆแล้วก็ลวกเลยนะครับ มันจะจืดๆหน่อยนะครับ แล้วก็ไม่ค่อยนุ่มเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าถึงปริมาณก็นะครับกับน้ำซุปก็โอเคนะครับ ไม่น่าเกลียดนะครับ นะฮะถือว่าใช้ได้ดีทีเดียวครับ ร้านไหนดีเราก็อวย ร้านไหนห่วยเราก็ด่าเพราะเราเสียตังค์ซื้อมากินเองครับคุณและสวัสดีตามรับชมครับ Rider Review